คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องใกล้ตัวเรื่องนี้ใกล้ตัวและเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องติดตามดีๆเลยคือพนักงานร้านนวดเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอบอกว่าเธอโดนลูกค้าเป็นผู้ชายมาข่มขู่แล้วก็กล่าวหาบอกว่าเธอเนี่ยเอาเงินเข้าไป
ครับ ครับ
เรื่องราวเป็นแบบนี้เขาบอกผู้ชายคนนี้ โทรมาแล้วก็ขู่ตอนแรกบอกว่าเธอผู้ชายคนนี้โอนเงินผิดไปเข้าบัญชีของพนักงานสาวคนนี้ตั้ง 90,000 เพราะฉะนั้นให้เธอคืนเงินมาให้ได้เธอก็บอกไม่มี
ตรวจสอบแล้วไม่เห็นเป็นชื่อฉันนี่
90,000 แล้วก็ไม่ใช่ชื่อฉันด้วยที่โอนเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ตามมาทวงถึงที่ร้านเลยค่ะ
หนูเข้าใจพี่นะว่าพี่เงินหายอ่ะแต่การที่พี่จะโทรมาหาใครสักคนหนึ่งแล้วพี่จะบอกปรักปรำว่าเป็นเขาอ่ะพี่โทรมาด่าเลยพี่บอกว่าหนูเอาเงินพี่ไป แล้วพี่ก็ไปบอกกับตำรวจ
บอกกูจะไม่ได้โอนให้ใครมั่งมึงก็ฟังเด็ก
เดี๋ยวแจ้งตำรวจ
มึงไปแจ้งมาเอากูจับก็ไปอีกนะไป
มึงทำกูนะ อย่าทะเลาะกันตรงนี้นะคะ มึงไปต้องให้กูเลย เฮ้ย
เนี่ยมึงไม่ไปตำรวจอ่ะ
มึงเอาเงินมา
ตำรวจเลยปะ
ไม่
มึงยังไม่กล้าไปเลยทีเนี้ย
กูไปมึงมา มึงไป
เนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาจนกระทั่งกระชากแขนของเธอแล้วก็มือถือตกลงไปแตกเลยอะค่ะ
ครับ คล้ายๆว่าปัดโทรศัพท์มือถือของเธอคุณผู้ชม
คือตอนแรกเหมือนเถียงกันก่อนนะ
ครับ
เอ๊ะโอนมาโอนมาแล้วไหนละชื่อฉันอยู่ที่ไหนยังไงกระชากขอดูโทรศัพท์กันให้ดูหลักฐานปรากฏว่ามันรุนแรงถึงขั้นไปกระชากแขนเธอแล้วก็อย่างที่เราเห็นเลยค่ะมือถือของเธอก็ตกลงไปที่พื้นแล้วหน้าจอแตกเลยนะคะเธอยอมไม่ได้บอกนี่มัน
ครับ
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่คือแชท
แชทที่มีการคุยกัน
ที่เขามีการทวงกันก่อนหน้านี้ค่ะ
เนี่ยมีการโอนไปให้ 90,000
นี่แหละค่ะเรื่องของเรื่องก็คือผู้ชายคนนี้เข้าไปทวงเงินผู้หญิงซึ่งเป็นพนักงานนวดคือผู้ชายเขาบอกว่าเขาโอนเงินเข้าบัญชีผู้หญิงคนนี้ไป ทีนี้ฝั่งผู้หญิงก็บอกไหนขอดูสลิปสิอ่ะนี่
ครับ นี่ไงสลิป
สลิปเอามาให้ดูปรากฏว่า
นายจิตติโอนให้กับนางสาวสุภาวดี
เราสงวนนามสกุลไว้แต่ชื่อสุภาวดีเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อพนักงานนวด
ครับ ไม่ใช่เธออ้าวแล้วมาทวงกับฉันได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ชื่อของเธอปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่เชื่ออีกแล้วก็ต่อว่าโมโหสุดท้ายกระชากแขนอย่างที่เราเห็นหลังจากก่อเหตุเสร็จก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป ผู้เสียหายเอามาร้องในโซเชียลเลยค่ะในคลิปนี้แล้วเธอก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นพนักงานนวดส่วนผู้ชายคนนี้มาใช้บริการ2ครั้งครั้งสุดท้ายที่เจอกันคือเมื่อวันที่2ธันวาคมพอจบงานเสร็จฝั่งผู้ชายที่ใช้บริการก็โอนเงินเข้าบัญชีของเธอไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยจนกระทั่งมาถึงวันที่10ธันวาคม 11 โมงผู้ชายคนนี้โทรมาก่อนพูดไม่ดีด้วยบอกว่าผมโอนเงินเข้ามาผิดบัญชียอด 90,000 บาทแล้วก็จะดำเนินการแจ้งความนะสั่งให้เธอเปิดกล้องมือถือเปิดให้ดูเลยเธอก็บริสุทธิ์ใจบอกได้เดี๋ยวหนูก็จะเปิดให้ดูแล้วขอดูสลิปที่โอนหน่อยซิว่าเป็นชื่ออะไรอย่างที่เราให้ดูค่ะคุณผู้ชม
ครับ เออ
ชื่อของผู้หญิงที่ รับโอนเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อเธอ
อ้าวแล้วโอนผ่านไปให้ใครอ่ะแล้วทำไมมาทวงกับเธออ่ะ
ปรากฏผู้ชายก็ยังโกรธอยู่นะ
เออ
แล้วเหตุการณ์ต่อมาก็คือมาหาที่ร้านที่เราเห็นคลิปเนี่ยแหละค่ะมาถึงก็มาขอดูแอปธนาคารเลยบอกไหนไหนดูซิมียอดที่ฉันโอนเข้ามาไหมพูดจาไม่ดีแล้วก็ข่มขู่บอกจะต่อยเธอทีมข่าวเราได้คุยกับผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณเหมียวเจ้าของคลิปอะค่ะเธอบอกงงมากนะเจอกันครั้งสุดท้ายกับลูกค้าคือ2
ครับ
ธันวาคมรับเงินโอนค่านวดเนี่ย 1,100 บาท
ครับ
แต่ลูกค้าคนนี้บอกว่าเจอวันที่7 ธันวาไม่ตรงและวันที่ก็ไม่ตรง
เออ
ยอดเงินก็ไม่ตรงบอกว่าลูกค้าบอกว่าโอนเงินมาให้เธอเนี่ย900แต่กดผิดเป็น 90,000 พอไม่มีหลักฐานเอาผิดกับเธอก็กล่าวหาอีกบอกอ๋อทำกันเป็นขบวนการละสิท่า
ครับ อ้าว
เขาพยายามข่มขู่หนูพอหนูเปิดสลิปให้เขาดู มันไม่มียอด90,000ตามที่เขาต้องการนะคะพี่เขาก็บอกว่าหนูลบหรือว่าทำลายหลักฐานเกี่ยวกับการ statement ในแอปธนาคารนะพี่บอกว่าหนู เป็นแก๊งเดียวกับผู้หญิงคนนั้นรู้จักกับผู้หญิงคนนั้นที่เขาโอนผิด ซึ่งหนูแบบ หนูจะไปรู้จักเขาได้ยังไงอ่ะพี่ ในเมื่อเขาโอนเงินมาที่7อ่ะทำไมเขาไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเขาโอนเงินผิดมันต้องรู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมพี่ เขาจะปล่อยให้มันลุกลามมาถึงวันที่10ทำไมอ่ะ
เนี่ยผู้เสียหายเขาก็ตั้งประเด็นหลายเรื่องเนาะอย่างแรกชื่อก็ไม่ใช่ผู้ชายหาว่าอ๋อรู้จักกันใช่ไหมทำกันเป็นขบวนการหรือเปล่าอย่างที่สองน้องเขาก็บอกเอ๊ะไม่รู้ตัวเหรอถ้าโอนมาผิดเนี่ยโอนตั้งแต่วันที่7นะ
ครับ นั่นน่ะสิ เออ
ถูกไหม
แล้วนี่ผ่านมาหลายวันแล้ว
ใช่เนี่ยแหละค่ะเธอไปแจ้งความเรียบร้อยนะคะ
เอายังไง ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้